มาดูงานซ่อมกันบ้างนะครับผมอันนี้ลูกค้าอยู่ที่พระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการนะครับลูกค้าแจ้งซ่อมมาว่าเดี๋ยวดูรุ่นรถก่อนละกันรุ่นรถตัวนี้จะเป็นดีเซลนะครับผมขอดูรูปนิดนึงนะครับผมว่าเป็นรหัสอะไร ซี พี ซี ดี สามศูนย์ ดับเบิลยู เอส หนึ่ง เอช ตัว สาม ตันเครื่อง ISUZU C สองสี่ศูนย์ นะครับผมอ่ะคราวนี้เรามาดูปัญหาการลูกค้าแจ้งซ่อมมาว่าเปิดสวิตช์กุญแจแล้วแตรดังตลอดก็เข้าไปนะครับลูกค้าเรียกเราก็รีบเข้าไปให้ลูกค้าเลยแล้วก็ไปตรวจเช็คดูว่าเปลี่ยนแตรดูว่าแตรพังไหมนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนแตรไปแต่ว่าแตรก็ยังดังอยู่ก็จึงตรวจไล่สายไฟใหม่นะครับผมสายไฟขาดลงกาวก็คือเจ้าตัวน้องหนูนี่เองกัดสายไฟนะครับผมก็เลยทำการเปลี่ยนอะไรแล้วก็ตัดต่อสายไฟใหม่ให้ลูกค้าเรียบร้อยตามรูปนะครับผมเนี่ยลูกค้าใช้ไปหนึ่งร้อยสามสิบกว่าชั่วโมงนะครับผมเนี่ยถ้ามีปัญหาไงก็แจ้งเข้ามาใน แอดไลน์ Service MultiX พวกเราได้เราจะมีแยกทั้งขายแล้วก็ service นะครับผมผมไม่เอาปนกันนะเพราะถ้าปนกันนี้โอ้โหยังไงก็ทำไม่ทันนะครับผมปีปีหนึ่งขายกันพอสมควรแล้วก็เดี๋ยว service ให้ลูกค้าไม่ทันลูกค้าซื้อไปแล้วต้องไปจอดกับปัญหาเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่เนาะซื้อกับเราแล้วหน้าเราอยู่ในนี้เราก็ต้องจัดการให้ดีที่สุดนะครับผมก็ถ้ามีปัญหาลูกค้าที่ซื้อกับทาง MultiX นะครับผมก็ add ไลน์ไปที่ แอท ไซน์ Service MultiX มีทีมงานตอบตลอดแล้วก็มีช่างพร้อมที่จะตอบพร้อมที่จะพูดคุยตลอดเวลาเราเข้าจะ service ให้ลูกค้าเนี่ยเราก็จะประเมินอาการกันก่อนแล้วเราจะเตรียมอะไรไปมีแผนหนึ่งแผนสองแผนสามไปเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้ทั้งลูกค้าแล้วก็ทั้งเราเสียเวลาด้วยกันนะครับผมงานจะได้จบไวอ่ะฝากไว้ด้วยครับ